สวัสดีค่ะ สวัสดี morning ยามเช้านะคะจากคลิปที่แล้วเนาะที่น้องมิวสิกมาถ่ายในช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็มาลองกินกาแฟตอนเช้ายามเช้าอากาศดีมากเลยเนาะฮานาเนาะนี่มีมีแขกรับเชิญตัวจิ๋วนะคะอ่ะอยากจะแนะนำอะไรคะเจ้าถิ่น
อยากจะแนะนำธรรมชาติที่นี่ค่ะ
ที่ทำอะไรนะไปกินกาแฟเนาะ
ไปกินกาแฟค่ะ
แล้วก็ยังไงไปกินกาแฟแล้วก็มีอะไรบ้างไหนลองแนะนำสิพี่ทิพย์ก็ไม่รู้เพราะว่า
มีเป็ด
ฮานาเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะฮานาเนี่ยเป็น
มีเป็ดแล้วก็นกแล้ว
อะไรอีก
ก็รอก
เออมีดอกไม้เนาะสวยๆ
มีดอกไม้ด้วย
เต็มเลยปะเดี๋ยวพาไปชมว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะทั้งเอ่อเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเนาะปะฮานาปะมาบรรยากาศดีมากเลยที่นี่
ลูกค้ามันเขามีมีนมเย็นมีนมชมพูให้กินด้วยนะ
อ้าวเหรอมีนมชมพูให้กินด้วยสำหรับเด็กนะคะมีอาหารด้วยมีผัดไทยด้วยมีน้ำด้วย
ใช่ พี่
สวัสดีค่ะ
ดูนี
นี่เพื่อนสมัยเรียนนะเนี่ยตกใจหมดโอ้ย
่ พี่พีนี่ส้มตำหรือเปล่า
เออไม่ใช่ผัดไทยค่ะผัดไทย
ไม่ใช่
เอาเป็นกาแฟอะไรดีมีแนะนำไหมคะกาแฟสดกาแฟดำ
ขอนม
กาแฟดำก็เป็นอเม
ขอนมชมพูหน่อย
อ่ะอเมริกาโน่ก็ได้เอาเป็นจริงๆก็อยากลองกินร้อนดูนะอ่ะเย็นก็ได้อากาศมัน
มีตัวพิเศษด้วย
ที่ขายที่ร้านอะ
ได้
อเมริกาโน่เย็น
เหมาหมดเลยได้ไหม
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะคะ
เอาไม่หวานเลยค่ะแล้วก็อันน่ะฮานาเอาอะไรนะ
คณา
ชานมนมเย็นเอ้ยนมอะไรนะ
นมเย็น
นม
นมเย็น
เนาะนมเย็น
สีชมพู
นมสด
นมชมพู
นม
นมชมพูของแม่เอาอะไรนะคะ
Jengge panga. Ngati jimago.
เอาเป็นชาแม่เอาเป็นอะไรก็ได้
Chaman nao ga macha.
อ่าชามะนาวก็ได้
โอเค
กาแฟได้ใช้เป็น
เออเอามา
ขนมอะไรนะคะวันนี้มีแนะนำ
อ๋อมีขนมมีขนมปังเกลือ
นี่ นี่
อันนี้เหรอ
ใช่
ได้
โอ้ยมีขนมปังเกลือด้วย
แต่ว่า เดี๋ยวจะอบให้ใหม่
อ่านี่เอาลองเอาชิ้นหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เราอยากกินด้วย
นี่ อ่าโอเคเดี๋ยวให้ทนายกินด้วยค่ะ
เดี๋ยวใครนั่งก่อนนะคะนั่งตรงไหนดี
โอเคนั่งตรงไหนดี
หน้าตรงนู้นไปเอาเก้าอี้มาตัวนาก็ได้มาหน้าตัวนา
Agam na.
ตรงนี้ไหมเออ
เอาเก้าอี้อันนี้ก็ได้เอาเป็นหน้าตรงนี้
เดี๋ยวว่า จริงๆเลือกนั่งได้ทุกที่เลย
พี่พีฉันนะ
มุมไหนสวยแม่
Hmm.
ได้ไหม
นั่งค่ะเดี๋ยวน้องนั่งตรงนี้ดีกว่าโอเคมาเป็นสองที่เนาะโอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนสั่งเป็นอเมริกาโน่นะคะแล้วก็ของฮานาเนี่ยอะไรนะ
พี่พีช
ฮะ
นมนมชมพู
นมชมพูแล้วของหนูกินไหม
กิน
ไม่กินค่ะของคุณแม่ก็เป็นชามะนาวแล้วก็มีขนมปังอบเกลืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองชิมดูค่ะ บรรยากาศดีมากเลยฮานา หลับได้เลยนะเนี่ย อากาศเย็นมาก เพราะมันเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย ต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่ลับมากที่บรรยากาศดีสุดๆ ต้องห้ามพลาดนะ ใครมาดอยสะเก็ดต้องมาแวะ
เฮ้
อากาศดีมากเนาะ
พี่ทิพย์
แม่ลองแพนไปสิ ข้างหลังก็จะเป็นวิวเขาสวยๆ
พี่ทิพย์
และเป็นทุ่งนาด้วย นี่
พี่ทิพย์
มีที่พักด้วยนะ
พี่ทิพย์มีรังนกตัวนั้นด้วย
ใช่มีรังนกด้วย
อุ้ยนกมาเข้าไปอ่ะ ตัวน่ารักมาตัวนี้อ่ะ
อากาศดีมาก
พี่ทิพย์
วันนี้จะพาพี่ทิพย์ไปไหนนะคะ
นี่ พาไป
ไปไหนด้วย
ชมธรรมชาติ
ชมธรรมชาติแล้วก็ไปไหนอีก
แล้วก็ไปดูเป็ด
ไปดูเป็ด
แล้วก็ไปไหนนะ ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำที่รีสอร์ทค่ะ
อ่า โอเค หลานค่ะ ชื่อฮันนา ฮันนากี่ขวบแล้วคะ
หก
ไม่ใช่
ไม่ถึงค่ะ สี่ขวบ
สี่คูณ
ใช่ค่ะฮันนาสี่ขวบค่ะ
สี่ขวบ
พูดเก่งมาก
อะไรเนี่ย เดี๋ยวสูขวบ
ฮะ
สูขวบก็ชี้เลยเลยตัวเล็กเลย
นี่ตากล้อง
เออ ตัวเล็ก
ตา
ตัว
ใครอ่ะ
กล้องของน้องมิวสิก
เล็กไม่มีตัว
ฮะ
นะคะ วันนี้สวยเลย แล้วก็ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
หนูชมพูยังไม่ตื่นมาคุณนายสวยมากเลยอ่ะ พี่ดี มันไม่แตกเนี่ยนะ
ได้แล้ว โอ้ย น่ากินมาก ได้แล้วค่ะ โอ้ย น่ากินมาก อืม น่ากินมากเลยแม่เป็นขนมปังอบเกลือใช่ไหมคะ
ตัวขนมปังรอให้ ใช่ค่ะ
อืม
รอให้มันอุ่นกว่านี้มันจะกรอบขึ้นนะคะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเอาออกจากเตาอบ
อ๋อ โอเคค่ะ
พี่ดีเราขอกินด้วย
ได้เลยค่ะ อ่ะนานั่งก่อน
มามามา
อืม
มีกินแล้ว
ขนมปังอบเกลือนะคะ ทุกคนดูน่ากินมาก เดี๋ยวพี่เขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งก่อน
ไปเล่นศาลาไหม
รอให้มัน อ่า ให้มันนิดนึง เพราะว่าเพิ่งออกออกมานะอ่ะเดี๋ยวน้ำสิกตัดเลยนะ
ศาลาที่ไหนนู่นน่ะที่ศาลาน้ำ
อ่ะฮานาด้วยใช่ไหมครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่
ปัง น่ากินมาก อืม
เปรี้ยวใช่ไหม
<laughs>
เค็มสิเปรี้ยว
อ่ะฮานาชิมไหมคะ
เปรี้ยว
อ่า อ่ะเอาฮานาเอาชิ้นนี้เลย
เค็มใช่ไหม
เอานะเอาใหญ่ๆเลยนะ กินให้หมด นี่
อร่อย
อืม อืม
อร่อย
อร่อย
อ้าวของแม่
ของแม่มาแล้ว ชามะนาว
ชามะนาวค่ะ
ขอบคุณค่ะ อือหือ อร่อยไหมคะฮานา
อร่อย
อันนี้อเมริกาโน่เย็นนะคะอืม
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อย กาแฟอร่อย
กินดื่มนมสิฮานา
อานาลองดื่มนมสิคะ อ่ะ ลองถือดื่มนมสิ อืม วันนี้แขกรับเชิญแล้วรู้สึกว่าจะกินเยอะเป็นพิเศษนะ <laughs> ชมพู ชมพูนะวันนี้
อุ้ยเหนือแตก
บรรยากาศดีสุดๆทุกคน
พนาเหนือแตกเลย
ที่นี่อำเภออำเภอดอยสะเก็ดนะคะ ต้องบอกว่าอำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยเป็นอำเภอที่แบบยังอิงกับธรรมชาติอยู่ แล้วก็เหมือนตอนนี้เนี่ยก็เริ่มแบบว่าทุกคนก็แบบหาที่สงบสงบอ่านหนังสือพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ลมเย็นมากเลยค่ะ
ลมเย็นเนาะอืมลมเย็นมากเลย ดีอะได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงเนี่ย
แต่
ดอกไม้
กามาลองออกเฮ้ยนกนก
ไงบ้างคะแม่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม อร่อย
อร่อยขนมปลาอะไรแล้ว
อบเกลือค่ะ
เวลาเราไปที่กา
อบเกลือ
เรียกที่สาราด้วยกันไหม
บรรยากาศดีท้องฟ้าสดใสมากวันนี้
อยากกินค่อยไปใช่ไหม
ต้นไม้ก็สวย
ค่ะ
น่า
อาหารที่นี่อร่อยแล้วก็หวานด้วย
เหรอคะล่ะนาชอบไหม
ชอบค่ะ
อืม กินหมดเลยคนเดียว <laughs> อากาศเป็นยังไงบ้างอากาศ
อากาศเย็นมากค่ะ
อืมนะหน้าหวานเชียว
มาแล้วเป็ดออกมาแล้วเร็ว
อ่านี่มาแล้วนะคะ คุณพ่อ เป็นไงคะ อากาศดีไหมคะ
อากาศดีมากอากาศดีมาก
<laughs> อ่า
เป็ดออกมาแล้วมาดูเป็ดสิ
ลาแล้ว
ก็ลูก
<laughs> เอาบตุรมาดูหน่อย
อ่า
<laughs> เหมือนปู่มากเลยอ่ะพี่ไก่
ก็ลูกใครอ่ะลูกปู่
<laughs> นี่พี่น้องนะคะ พี่น้อง <laughs> พี่น้องหน้าตาเหมือนกันเลย
สองคู่คู่นี้เหมือนที่สุด
<laughs> เออจริงจริงเอาหน่อยไม่นะอย่าพูดรู้ตัวเลยตรงนั้นตรงนั้น <laughs> เหมือนปู่มากวันนี้ดูพ่อพ่อถอนอย่างนั้นเดี๋ยวโอ้ยอากาศดีมากเลยทุกคนดู มาชิวๆกินกาแฟในวันหยุดนะคะ ตัดภาพมาที่ร้านส้มตำเลยนะคะ โอ้ทุกคนจากตอนเช้าเราดื่มกาแฟไปแล้วข้าวเที่ยงเราก็มากินที่นี่เลยค่ะ ที่ไหนคะฮานา
ตำปูม้า
รสอะไร
รสทิพย์
ชื่อเหมือนใคร ชื่อเหมือนใคร
ชื่อเหมือนพี่ทิพย์เลย
<laughs> ส้มตำปูม้ารสทิพย์นะคะ เดี๋ยวน้องสิกจะมาลองชิมดูว่ารสชาติจะแซ่บสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ มาโอ้กับข้าวน่ากินมากเลยแม่ มีไก่ลาบอีสานนะคะ อ่าไส้ทอดกระเทียมเนาะ ไก่ทอด
วันนั้นจะกินข้าวทั้งลูกเลย
<laughs> แล้วก็มีสั่งส้มตำไปค่ะ เยอะมากเลยเดี๋ยวมาลองดูสีหน้าส้มตำว่าจะอร่อยอ๋อร้อนนะคะ ร้อน <laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว ตำไทย อืมน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ตำไทยน่ากินมากเลยแม่ อันนี้แบบออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟ <laughs> <laughs> โอ้ฮันนาระวังนะคะ อันนี้แบบออเดิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะออเดิร์ฟแบบยังยังมาไม่ครบ อันนี้แบบเบาๆ เบาๆ นี่ทุกคนใครที่สนใจเสื้อที่น้องมิวสิกใส่นะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ แคปแล้วก็ทักมาทางทางแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องมิวสิกแต่แต่แต่ต้องบอกก่อนนะมีหลายแบบนะทุกคนแต่ละแบบไม่เหมือนกัน แต่ก็มีความคล้ายกันค่ะ การปักอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันอ่ะใครอยากได้ก็แคปได้เลยนะคะ แล้วก็ ทางหลังไมค์ได้เลยนะคะ ทางแชท อ่ะเดี๋ยวรอเมนูอาหารก่อนโหทุกคนดูเมนูอาหารเยอะมาก อ่ะบรรยากาศฮันนาคุณพ่อแล้วก็นาอารีพี่ไก่นะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ โอ้ ดูค่ะ แต่ละอย่างน่ากินมาก อ่ะฮันนาลองชิมสิคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลิ้มรสเลย
ทำไงทำไงทำไง
Very good เหรอ อร่อยพูดว่ายังไงคะภาษาอังกฤษ
ย่ามือ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่
มาแล้วค่ะอืมอันนี้คือเมนูที่น้องมิวสิกสั่ง ก็คือ
มันเป็นยังโคเลยเนี่ย
นี่
ว้าวน่ากินมากเลย
น่า
เมนูตำข้าวโพดกุ้งสุกนะคะ เราเน้นเราเน้นสุกค่ะ
ร้อนช้อนจังเลย
<laughs> นี่น่ากินมาก โอ้แต่ละอย่าง อืมลาบอีสานก็คือเด็ด อันนี้เป็นตำไทยนะคะ
อ่า present ที่อร่อยไหม
อันนี้เมนูของเด็ก เด็กก็มีนะคะ มีไก่ทอด นะฮะ อร่อย
ข้าวอยู่ไหน
<laughs> แต่ข้าวแต่ข้าวอยู่ไหนวะฮานาบอก อร่อยไหมคะฮานา
อร่อยค่ะ
อืมดูทุกคน กิน
เอือ
อือหือ แต่ละอย่างน่ากินไหมทุกคน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อืมวันนี้ วันพักผ่อนครอบครัว อืม ส้มตำปูม้ารสทิพย์นะคะ ทุกคนเมนูนี้คือเด็ด เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูก่อน เปรี้ยวปาก
แล้วไก่ไปไหนเนี่ย
ผลไม้รวม
อือหือชอบมาก
กินเลยกินเลย
น้องรู้สึกสั่งเป็นกุ้งสุกนะคะ
เราบอกไก่ไก่
น้ำนัวมาก อืม อืมอันนี้ตามผลไม้ค่ะ อืม ปูปลาร้าก็คือดี ตำแบบตำไทยก็คือดีเหมือนกัน อันนี้ตำไทยหมูยอนะคะ ตำไทยหมูยอ โอ้ยแซ่บมาก อืม อืม ตำไทยก็อร่อยเนาะ
เออ
เก่งมาก
ลาบอีสานค่ะ
น่าเก่งมากเลยอะ
อืม ไส้ไส้ทอดกระเทียม น้องสิชอบกินไส้มาก อืม
ตอนนี้คนเดียวผมก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
อือหือกรอบมาก ที่นี่หนองปลาข้างนะคะ เชียงใหม่ หลังพายัพ
หลังนี่
ใช่ไหมคะ
วิสเอต
อ๋อ หลังบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะคะ อืม อร่อยมาก เอายำเซล
พี่เทพอร่อยไหม
อ่ะอันนี้หมดแล้วเหรอพี่ไก่ หมดหมดแล้วใช่ไหมคะ
พี่เทพอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ เอาแบบตำแซลมอนอีกไหม
ตำแซลมอน
ลำไย
เอาแบบปูปลาร้านะคะ
แม่พี่เทพนะเคยกินซูชิ
ใส่เส้นมะละกอไหม
ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ
อร่อย
อ่ะ
อร่อยไหมครับ
สั่ง สั่งแบบตำแซลมอนเพิ่มหน่อย อยากลองชิม เพราะว่า
พี่ทิพย์อร่อยมากเลย
ชิมกุ้งสดอันนี้แล้วก็นัวมาก
พี่ทิพย์อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะฮันนาฮันนาต้องกินหมดเลยนะ อืม
นะ
เมนูเด็ดมาแล้วทุกคน
กิน กินง่ายนะกินข้าวนะเก่งเหมือนกันนะ
ยำแซลมอน อืม อือหือเด็ดมาก อ่ะ เขาแบบน้ำนัวนัว แล้วแซลมอนแซลมอนชิ้นใหญ่ๆจุกๆ อือหือแต่ว่าอร่อยนะทุกคน ใครอยู่เชียงใหม่แถวเนี่ย ใกล้ๆพายัพนะคะ หลังบิ๊กซีเอสซาก็ลองมาชิมได้ search ว่าส้มตำปูม้ารสทิพย์ก็ได้
พี่ทิพย์
อืม
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
อืม
ครับ มันเป็นกระเพาะ แต่ป้าไม่อยากป้าไม่กินกระเพาะ นี่กินข้าวตรงเวลา
อืม อืม ดีมาก
มาแค่ไปเลย
ฮะ แค่ไปเลยนะแค่ไป
อืม
ไม่ให้เราเปิดชื่อ
อ่ะ ดู
เราอยากได้อยู่คนเดียว
อือหือ เชื่อว่าคนดูต้องน้ำลายไหล อืมอืม